เอาละครับผมก็มาอัปเดตแอร์เคลื่อนที่นะครับ หลังจากที่ผมได้เปิดมา 1 เดือนนะครับ ว่าค่าไฟมันจะลดหรือเปล่านะครับ จากที่คลิปก่อนหน้านี้นะที่ผมได้บอกไว้นะครับ แล้วก็มาดูกันเลยครับผม ค่าไฟนะครับโอ้โหลดลงไปเยอะมากเลยอะจากเมื่อก่อนผมจ่ายค่าไฟนะครับ เดือนแรกผมจ่ายอยู่ประมาณเท่าไหร่อะ1,800ใช่ไหมครับ อันนี้1,800อันนี้ประมาณ1,900เกือบ2,000อันนี้2,065 บาท อันนี้1,900นะครับ ส่วนตัวนี้เหลือ1,600เนื่องจากว่าผมเปิดแอร์เคลื่อนที่และแอร์ติดผนังด้วยนะครับ ส่วนเดือนล่าสุดเลยครับผมมาแล้วครับ 1,225 บาทนะครับ ถือว่ามันลดลงไปมากเลยนะครับ เกือบครึ่งต่อครึ่งกันเลยทีเดียวนะครับผม ถามว่ามันลดได้ขนาดนี้เป็นเพราะอะไรครับ เพราะแอร์เคลื่อนที่ครับผม <laughs> มันประหยัดค่าไฟกว่าแอร์ติดผนังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากจะเปิดอยากให้ประหยัดค่าไฟลองทำตามผมดูนะครับทำก็คือทำแบบนี้เลยวางแอร์แบบนี้และมีมุ้งแอร์นะครับแค่นี้นะครับ ประหยัดค่าไฟแน่นอน คือผมเปิดแอร์ติดผนังใช่ไหมเปิดมาเดือนหนึ่งนะครับ เปิดก็คือเปิดเวลานอน ตื่นมานอนก็ปิดตื่นจากนอนไปทำงานอย่างนี้ก็ปิดไว้ใช่ไหมครับ เปิดอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณ 4-5 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มประมาณเนี้ยก็จะเปิดประมาณนี้มาถึงประมาณสัก9 โมง 10 โมงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ส่วนแอร์เคลื่อนที่นะครับ ผมก็เปิดเหมือนกันเลยครับ เวลาเดียวกันเลยครับ แต่ว่าผมเปิดอยู่ประมาณ 16 องศานะแอร์เคลื่อนที่นะ ให้ดูเลยครับ ผมเปิดแบบนี้นะ คือเปิดประมาณ 16 องศา คือมันไม่ค่อยตัดการทำงานนะครับ เพราะว่าผมร้อน ผมชอบอะไรที่มันเย็นๆชอบความเย็นนั่นเองนะครับ มันก็เลยแบบเย็นฉ่ำไปทั่วห้อง และค่าไฟก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่ามันประหยัดหรือเปล่าบอกได้คำเดียวว่าประหยัดมากครับผมสำหรับเปรียบเทียบกับแอร์ติดผนังนะครับ อันนี้ประหยัดมากนะครับ ถามว่าจะให้มันประหยัดกว่านี้ได้ไหม ได้แน่นอนครับ ผมแนะนำนะครับว่าให้มีมุ้งแอร์มีนู่นนี่นั่นเหมือนผมนะครับ แล้วก็เปิดประมาณ 22 หรือ 25 องศาประมาณนี้นะ ค่าไฟจะเดือนหนึ่งไม่ถึงพันแน่นอนนะครับ รับรองได้ครับว่าไม่ถึงพันแน่นอน ถ้าเกิดใครเปิดเหมือนผมนะ เปิดให้มันประมาณว่าเอ้ยไม่ใช่เปิดเหมือนผมเนี่ย เปิดให้มันเหมือนประมาณว่าคอมแอร์ตัดการทำงานบ่อยๆ ตัดการทำงานบ่อยๆ คืออะไรก็คือคอมแอร์มันจะไม่ทำความเย็นแต่ว่าจะมีลมออกมาอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก 5 นาที 3 นาทีตัดครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ คือแบบนี้ประหยัดค่าไฟแน่นอนครับผมเดือนหนึ่งไม่ถึง 1,000 นะ ส่วนของใครที่รู้สึกว่ารำคาญคอมแอร์ตัดการทำงานบ่อย ก็เปิดเหมือนผมได้ครับ 16 องศานะครับ ค่าไฟก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าปีใหม่อะไรประมาณนี้ค่าไฟจะเพิ่มขึ้นอีกนะ ตอนนี้เขาคิดผมแค่หน่วยละ 7 บาทนะครับ ถามว่าหน่วยละ 7 บาทถ้าเกิดมันอยู่ประมาณกี่หน่วยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะกล้องไม่โฟกัสอีกเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึง175 หน่วยครับ แล้วคูณ 4 เข้าไปนะครับค่าไฟตอนนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดเมื่อก่อนคูณ 4 เข้าไปประมาณนี้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ผมลืมคิดเลขมาก่อน <laughs> ตกคณิต <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดสมมติว่าเอา 175 ไปคูณ 4 อย่างงี้นะครับ มันน่าจะอยู่ประมาณสักไม่ถึงพันป่ะ คิดว่านะครับ น่าจะเป็นถึง 1,000 บาทนะ สำหรับใครที่อยู่หอก็ต้องนิดนึงนะครับ เพราะหอเขาจะบวกค่าไฟเข้าไปนั่นเองนะครับผม ส่วนใครที่เป็นบ้านของตัวเองค่าไฟจะถูกกว่านี้แน่นอนครับผม โอเคครับผม ผมก็เก็บกระดาษไว้หมดเลย เช็คไว้หมดเลยครับผม เป็นไงครับ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมมาให้ดูครับผม มันประหยัดแน่นอนนะครับ ประหยัดกว่าแอร์ติดผนังแน่นอน แอร์เคลื่อนที่ประหยัดสุดแล้ว ถ้าเกิดใครเปิดประมาณ 25 องศาแล้วทำเหมือนของผมแบบเนี้ย ประหยัดสุดๆครับผม เดือนหนึ่งไม่ถึง 1,000 โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวไปจ่ายค่าห้อง แต่ว่าเงินยังไม่ออก จ่ายยังไม่ได้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดทุกอย่างให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย